หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องการเดินทางข้ามจักรวาลกันมาบ้าง ก็มีทฤษฎีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wormhole ที่จะเป็นการเปิดอุโมงค์อวกาศสองฝั่ง เพื่อเดินทางด้วยการใช้วิธีบิดโค้งของกาลและอวกาศ อธิบายง่ายๆ เหมือนกระดาษที่มีจุด A อยู่ฝั่งหนึ่งของกระดาษ และมีจุด B อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระดาษครับ แล้วพับกระดาษให้จุด A กับจุด B มาชนกัน แล้วเจาะรูทะลุไป หรือการเดินทางแบบ Warp Drive ทฤษฎีนี้ไม่ใช่ให้ยานอวกาศเคลื่อนที่ไปในอวกาศ แต่เป็นการบีบอัดอวกาศด้านหน้า และขยายด้านหลังออกไป งงไหมครับ แอดก็งง และอีกทฤษฎี Jump Drive หรือ Hyperspace อันนี้จะอธิบายง่ายๆเลยก็คือ การเดินทางข้ามจักรวาลใน Star Wars ครับ จบ <laughs> เข้าใจง่าย ไม่ต้องอธิบาย ดูภาพเอาก็รู้ เออ อีแบบนี้เนี่ย เรียกว่า Jump Drive ถ้าจะให้อธิบายแบบวิทยาศาสตร์ก็เป็นการใช้มิติที่สูงกว่าครับ เพื่อกระโดดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ไม่ใช่ประตูวาร์ปหรือการย่นอวกาศ แต่เป็นการกระโดดไปอีกมิติหนึ่งแล้วกระโดดกลับมา และวิธีที่เหมือนเวทมนต์แต่ในทางทฤษฎีก็สามารถเป็นวิทยาศาสตร์ได้ นั่นก็คือ quantum tunneling หรือที่เราคนทั่วไปรู้จักกันการ teleport นั่นเองครับ แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงนั้นยังเป็นแค่จินตนาการที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าทำได้จริง เพราะงั้นคลิปนี้แอดจะพาไปทำความรู้จักกับทฤษฎีการเดินทางข้ามจักรวาลที่มันน่าจะเป็นจริงได้ครับ มันทำได้จริง และมนุษย์เราพยายามทำมันอยู่ นั่นก็คือวิธีการเดินทางที่ถูกเรียกว่า Solar Sail ไอ้ sail ในโซลาร์เซลล์เนี่ยมันแปลว่าใบเรือนะครับ ไม่ใช่โซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาบ้านเรา แอดก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกกันนะ ทั้งหนังนิยายการ์ตูนที่มีความเกี่ยวข้องกับอวกาศหลายเรื่อง เรามักจะเห็นยานอวกาศที่มีรูปร่างเหมือนกับเรือใบครับ หรือไม่ก็เรือใบดีๆนี่เองที่สามารถท่องอวกาศได้ แล้วถ้าสิ่งที่อยู่ในหนังนิยายหรือการ์ตูนนั้นเป็นจริงจะเป็นยังไง ด้วยทฤษฎีที่เรียกว่า Solar Sail หรือทฤษฎีเรือใบสุริยะ บางทีเราอาจจะได้เห็นเรือใบข้ามอวกาศเหมือนในการ์ตูนจริงๆก็ได้ครับ บางคนอาจคิดหรือเข้าใจว่าไอ้เรือใบสุริยะ Solar Sail เนี่ยก็คงจะเป็นการกางใบเรือเพื่อเก็บพลังงานแสงแบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเอาไปใช้เป็นพลังงานในการขับเคลื่อน ต้องบอกว่าผิดครับ เพราะไอ้ใบเรือสุริยะเนี่ยมันมีหลักการการทำงานเหมือนใบเรือเป๊ะๆเลยครับ แอดขอเรียกใบเรือสุริยะว่าเรือใบอวกาศนะครับ เรือใบปกติที่แล่นกันในทะเลใช้หลักการอาศัยพลังลมผลักใบเรือเพื่อให้เรือเคลื่อนที่ยังไง ไอใบเรือสุริยะก็ใช้หลักการเดียวกันครับ แต่เพียงแค่พลังงานที่ใช้ผลักใบเรือมันเปลี่ยนจากลมเป็นพลังงานแสง แม้ใบเรือสุริยะจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากทำให้ได้รับพลังงานแสงน้อยลง แต่แรงดันจากแสงนั้นจะสะสมอยู่ตลอดเวลาครับ อีกทั้งการรับแสงจากดาวฤกษ์นั้น ก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราเท่านั้น ใบเรือสุริยะสามารถรับแสงทั้งหมดจากดาวฤกษ์อันห่างไกลได้ครับ และด้วยความที่การเดินทางนั้นมันอยู่ในอวกาศ มันไม่มีอากาศ ไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงเฉื่อย ถึงมีก็มีน้อยมาก ทำให้ยิ่งเรือใบอวกาศเดินทางนานเท่าไหร่ ความเร็วของมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นเป็นทวีคูณเท่านั้นครับ โดยความเร็วเบื้องต้นก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ไมล์ต่อวินาทีครับ คนไทยอะนะครับ พอพูดเป็นไมล์แล้วก็ไม่เห็นภาพ เอาเป็นว่าความเร็วของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว และตามทฤษฎีหรือตามการคำนวณความเร็ว ซึ่งยังไม่ใช่สูงสุดนะครับ ที่เรือใบอวกาศสามารถทำความเร็วได้ คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ไมล์ต่อวินาทีครับ หรือตีเป็นกิโลเมตร ความเร็วก็อยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว ซึ่งความเร็วนี้คือความเร็วอัตราส่วนหนึ่งในสิบของความเร็วแสงเลย ถ้าทำได้จริงเนี่ย เรือใบอวกาศจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์จากมือมนุษย์ที่มีความเร็วมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เรียกได้ว่ายานอวกาศใบเรือสุริยะ มันสามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องมีเครื่องยนต์หรือใช้น้ำมันสักหยดเดียว แต่กว่าจะเกิดแนวคิดนี้ได้ก็ต้องเล่าย้อนไปเมื่อปี หนึ่งหกหนึ่งเก้า ครับ นักดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าโยฮันเนส เคเพิร์ตสังเกตเห็นว่าหางของดาวหางไม่ได้ชี้ไปในทิศทางตรงกันข้าม กับทิศทางที่ดาวหางกำลังเคลื่อนที่ไปครับ แต่หางของดาวหางชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอครับ ไม่ว่าตัวดาวหางจะเคลื่อนที่เข้าหาพุ่งผ่านหรือถอยห่างจากดวงอาทิตย์ก็ตาม ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพ หางของดาวหางก็เหมือนกับเงาของคนเรา เวลาที่เราเข้าใกล้แสงนั่นแหละครับ ไม่ว่าเราจะเดินเข้าหาแสง เดินออกจากแสง เดินไปทางซ้าย หรือเดินไปทางขวา เงาก็จะทอดยาวไปในทิศทางตรงกันข้ามกับแสงเสมอ ที่หางของดาวหางเป็นแบบนั้น เพราะสิ่งที่หลุดออกจากดาวหาง จนกลายเป็นหางของดาวหางนั้น ไม่ได้หลุดจากการเคลื่อนที่ของดาวหาง แต่หลุดจากการที่สิ่งที่อยู่บนดาวหางถูกความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ และลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ พุ่งผ่านจากดวงอาทิตย์มาผลักสิ่งที่อยู่บนดาวหางครับ จนสิ่งที่อยู่บนดาวหางหลุดออกจากดาวหาง จนกลายเป็นหางของดาวหาง <laughs> มีแต่หาง ส่วนไอ้สิ่งที่อยู่บนดาวหางที่หลุดออกมาเมื่อถูกความร้อน และลมสุริยะ จนกลายเป็นหางของดาวหาง หางมาอีกแล้วสิ่งเหล่านั้นคือก๊าซและฝุ่นครับ และหางแบบก๊าซและหางแบบฝุ่นของดาวหางนั้น มีรูปร่างต่างกันด้วย โดยหางแบบก๊าซนั้นเป็นเส้นตรงมีแสงคล้ายแสงไฟครับ เพราะก๊าซที่หลุดออกจากดาวหางนั้น เบาและหักเหแสงได้บางส่วนครับ ส่วนหางแบบฝุ่นนั้นจะโค้งนิดๆและเป็นสีขาว ที่หางแบบฝุ่นเป็นเส้นโค้งแบบนั้น เพราะฝุ่นนั้นมีมวลมากกว่าก๊าซครับ การเคลื่อนที่ที่เกิดจากการผลักจึงช้ากว่า ดังนั้นบางครั้งเราอาจเห็นดาวหางมีสองหางแยกกันครับ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลสรุปคือ แสงมีแรงกระทำครับ แต่แอดคงไม่ลงลึกถึงขนาดที่ว่าแสงมีโมเมนตัมต้องใช้สูตรนู้นสูตรนี้ คือความรู้ไม่ถึงนะครับ แต่เรื่องหางของดาวหางที่มีการค้นพบในปี หนึ่งหกหนึ่งเก้า มันก็เป็นแค่การค้นพบครับ กว่าความรู้นี้จะเอามาต่อยอดในเรื่องการเดินทางในอวกาศ ก็ผ่านระยะเวลาที่ยาวนานมาก จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ครับ คอนสแตนติน เอดูอาร์โดวิช จีออฟคอฟกี้ ชื่ออ่านยากมาก นักวิทยาศาสตร์ด้านจรวดแห่งรัสเซีย ผู้บุกเบิกศาสตร์ด้านวิศวกรรมอวกาศ และการสำรวจอวกาศ ได้เสนอให้ใช้แรงดันของแสงอาทิตย์ เพื่อขับเคลื่อนยานอวกาศผ่านอวกาศ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ โดยใช้แผ่นกระจกบางๆ ที่มีขนาดใหญ่มาก มารับแรงดันจากแสงอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ความเร็วระดับที่สามารถข้ามดวงดาวได้อย่างรวดเร็ว ความคิดของซีออฟคอฟกี้มีผลอย่างมากในการคิดค้นหรือการสร้างทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้างยานอวกาศแบบใบเรือครับ พอมีแนวคิดนี้ปุ๊บเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ปิ๊งไอเดียนู่นนี่กันเป็นว่าเล่นเลยครับ แต่โดยหลักๆ ก็ไม่พ้นการสร้างยานอวกาศที่กางใบเรือเพื่อรับลม เอ้ย เพื่อรับแสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อน ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับ จนมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทฤษฎีที่ทำให้แนวคิดเรื่องเรือใบอวกาศ มีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง ก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า Laser Propulsion คิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าอาร์เธอร์ โรเบิร์ต คันโทวิชไอ้ทฤษฎี Laser Propulsion เนี่ย คือการใช้เลเซอร์ผลักยานอวกาศครับ ยานอวกาศแบบที่ยังไม่ใช่เรือใบอวกาศนะครับ ยานอวกาศแบบเหล็กทั้งแท่งนั่นแหละครับ โดยวิธีนี้จะเป็นการยิงเลเซอร์จากพื้นโลกไปผลักยานอวกาศ ให้ยานอวกาศเคลื่อนที่หรือเร่งความเร็ว โดยที่ยานอวกาศนั้นไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงครับ ย้ำอีกทีด้วยความรู้ของแอดที่มีเท่าหางลูกอ๊อดแอดคงไม่อธิบายลงลึกนะครับ ถึงขนาดที่ว่าไอการยิงเลเซอร์เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนยานที่มีน้ำหนักมากด้วยการถ่ายโอนโมเมนตัมไปยังยานอวกาศจากแรงดันรังสีโฟตอน คงไม่ลึกถึงขนาดนั้น แต่ณตอนนั้นทฤษฎี laser propulsion ยังไม่ได้ถูกปรับใช้กับเรือใบอวกาศ Solar Sails นะครับ กว่าจะมาปรับใช้กับ Solar Sails เนี่ย ก็ยิงยาวมาในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แล้ว โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต แอล ฟอร์เวิร์ด โรเบิร์ตได้นำแนวคิด laser propulsion มาใช้กับใบเรืออวกาศที่เขาคิดค้นขึ้นครับ แต่ใบเรืออวกาศที่โรเบิร์ตคิดค้นเนี่ย ก็ได้แค่คิดครับ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เป็นแค่แบบจำลองยานสำรวจอวกาศ ไร้คนขับที่มีชื่อว่า Starwish หลังจากนั้นก็กินระยะเวลายาวนานเลยครับ เรียกว่าเป็นยุคในการพยายามพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคำนวณ การทดลอง การออกแบบ การสร้างต้นแบบ และการพัฒนาวัสดุที่ใช้ในการสร้างเรือใบอวกาศที่ใช้ได้จริงครับ ในช่วงยุคนี้เนี่ยมีการพยายามปล่อยยานจริงขึ้นสู่วงโคจรนะครับ แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า โดยหัวเรือหลักในช่วงพัฒนานั้นคือนาซาและองค์กรสำรวจอวกาศของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Japan Aerospace Exploration Agency หรือเรียกกันสั้นๆว่า แจ็กซ่าครับ โลโก้ของพี่แกเนี่ยเบี้ยวใช่เล่น จนมาในปี สองพันสิบ ก็เป็นเวลาสิ้นสุดการรอคอยครับ ยานอวกาศทดลองไร้คนขับ Solar Sails ที่ชื่อว่าอิคารอสก็เสร็จสมบูรณ์ โดยน้ำหนักรวมของยานอวกาศอยู่ที่ สามร้อยสิบ กิโลกรัมครับ และมีใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สิบสี่คูณสิบสี่ เมตร เรียกได้ว่าเป็นยานอวกาศที่เล็กมากๆนะครับ ก็นะ เนื่องจากเพื่อให้สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็ว แถมนี่ยังเป็นการทดลองการบิน การทำให้เล็กและมีน้ำหนักเบาจึงมีความจำเป็นครับ และในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสิบ เรือใบอวกาศลำแรกอิคารอสก็ได้ออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศ แม้ช่วงแรกการเดินทางของอิคารอสจะช้าอย่างกระเต่า เมื่อเทียบกับจรวดทั่วไปคือประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ สามสิบแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ แต่หลังจากนั้นอิคารอสก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นครับ ข้อมูลความเร็วที่ได้รับจากอิคารอสในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม ทำให้เรารู้ว่าอิคารอสมีความเร็วประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หรือประมาณ สี่ร้อย เมตรต่อวินาที แม้จะเทียบไม่ได้กับยานอวกาศที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาอย่าง ยานอวกาศที่มีชื่อว่า Parker Solar Probe ของ NASA ซึ่งมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม ก็ยานนั้นมันเป็นยานรุ่นใช้จริงอะนะครับ ไม่ใช่ยานรุ่นทดลองบินครั้งแรกแบบอิคารอส แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เมื่อการติดตามอิคารอสนั้นได้สิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบห้า จากข้อมูลสุดท้ายที่ได้รับอิคารอสอยู่ห่างจากโลกถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียว หลังจากนั้นโครงการใบเรืออวกาศก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ หลายองค์กรได้พยายามทดลองการสร้าง Solar Sail เพื่อให้สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอิคารอส แต่ก็ยังไม่มียานลำไหนถูกส่งออกไปสู่อวกาศอันไกลโพ้นเหมือนอิคารอสเลย จะมีก็แค่บินวนอยู่รอบๆโลกนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหน ในปัจจุบันหัวเรือหลักของการพัฒนาเรือใบอวกาศ Solar Sail เนี่ย คือโครงการที่มีชื่อว่า Breakthrough Starshot ครับ โครงการนี้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบหก ครับ โดยยูริ มินเนอร์ สตีเฟน ฮอว์กิง และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ภารกิจของ Breakthrough Starshot คือการตั้งเรือใบอวกาศ Solar Sail ที่สามารถบินไปยังดวงดาวที่มีชื่อว่า Proxima Centauri b ครับ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดเท่ากับโลก ซึ่งเป็นดวงดาวบริวารในระบบสุริยะของดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์ที่มีชื่อว่า Proxima Centauri ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่ ปีแสงครับ ก็แค่ สี่ ปีแสงเอง ถ้าเราเดินทางด้วยความเร็วเท่าแสงนะครับ โดย Breakthrough Starshot ตั้งความหวังไว้ว่า ยานอวกาศ Solar Sail ที่เขาสร้างขึ้น จะมีความเร็วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง หากสร้างขึ้นได้การเดินทางของเรือใบอวกาศ Solar Sail นั้น จะใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ในการเดินทางไปให้ถึง Proxima Centauri b ครับ และใช้เวลา สี่ ปีในการส่งข้อมูลกลับมายังโลก รวมแล้วก็ไม่เกิน สามสิบสี่ ปี ถ้าเรือใบอวกาศได้ขึ้นอวกาศจริงๆนะครับ แต่จนแล้วจนรอดในปัจจุบันโครงการก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาครับ ยังไม่มีเรือใบอวกาศ Solar Sail ลำใดที่ได้ออกท่องจักรวาลตามพี่ใหญ่อย่างอิคารอสเลย แม้การท่องไปในอวกาศแบบในหนังหรือการ์ตูน ตอนนี้จะยังคงเป็นแค่จินตนาการ แต่ด้วยแนวคิดทฤษฎี Solar Sail การเดินทางท่องอวกาศก็ดูจะจับต้องได้ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ยังว่าแหละนะครับ ก่อนมีเรือใบมันก็ต้องมีเรือพายมาก่อนนะ อะไรวะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าสามารถท่องอวกาศได้ อยากจะไปที่ไหนกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้จอรีไปแล้ว สวัสดีครับ